โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเจอพี่บอย S2B เนาะเป็นคลิปแรกที่พี่จะสอนนะครับผมก็คือ สอนตัดคลิป สอนกระตุก แล้วก็เล่นโทนสีนิดๆหน่อยๆนะ ก็คือตามคลิปต้นคลิปเลยนะครับผม แอป Alight Motion นะครับผมที่พี่จะใช้ก็คือ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับผมก็คือ 3.71 เนาะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เวอร์ชันใหม่ไว้ให้นะครับผมเวอร์ชันใหม่จะเป็นรูปแบบภาษาไทยแบบนี้นะฮะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ กดปุ่มบวกมาเลยนะครับผมเริ่มโปรเจกต์ที่ 9.16 นะครับผม ปรับความละเอียด frame rate ก็ ประมาณนี้ไม่ใช่ frame rate ดิอัตราเฟรม ประมาณนี้นะครับผมกดสร้างมาเลยนะครับ โอเคเราก็จะ เอาวิดีโอที่เราไปตัดมาเนาะ นี่นะครับ คือเราไปตัด วิดีโออะไรมาเรียบร้อยนะครับ คือพี่มาสอนแค่กระตุก สอนกระตุกกับโทนสีเฉยๆนะครับผม โอเค เสร็จแล้ว ให้เราติ๊กไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปกด ตัวนี้นะครับ นี่ครับผมก็คือกด 3 จุดตัวบนนะครับผม กดออกมาปุ๊บ เราจะเห็นคำว่าแยกเสียงออกมานะครับผมนี่คือแยกเสียงนะครับตัวนี้นะฮะ โอเค เรากดแยกเสียงมาเลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ เราจะทำการ mark จังหวะเสียงเบสนะครับ เดี๋ยวพี่ขอฟังก่อนนะครับ นี่ครับผมที่มันขึ้นทึมเนี่ยนะครับผมก็คือเสียงเบสนะ คือเสียงเบส จังหวะแรกนะครับผมเดี๋ยวพี่ mark ก็คือ mark ตรงนี้นะครับ ปุ่ม mark อยู่นี่เนาะโอเค เข้าใจกันนะครับผมก็คือปุ่ม mark อยู่นี่เนาะ กด mark เลย นี่ครับผม โอเค พอเรา mark เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดตัดตรงที่เรา mark นะครับผมนี่ครับ กดตัดเลย กดตัดตรงนี้นะครับ กดตัดตรงนี้นะครับ อย่าตัดผิดนะ นี่ครับ กดตรงกลางเลยนะครับผม โอเค กดตัดออกมา แล้วไป mark ที่2นะครับผมก็กดตัดนะครับผมโอเค โอเค เผื่อมีคนไม่เข้าใจนะครับผมว่าทำยังไงถึงเราเลื่อนไปหา จุดที่เรา mark เลยนะครับผมกดตรงนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ กดตัวนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ เดี๋ยวพี่จะกดให้ดูเห็นไหมมันก็จะไปหาปุ่ม mark เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะมาสอนทำโทนสีก่อนเนาะ โทนสีจังหวะแรกนะครับ เริ่มกระตุกแล้ว กดบวกเอฟเฟกมานะครับ เพิ่มเอฟเฟกเข้ามานะครับผม โทนสีที่พี่จะใช้ก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม โอเค กดเข้าไปเลย แล้วก็เราก็จะเจอคำว่า สีจุดนะครับ ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับที่พี่จะใช้นะครับ ง่ายๆนะครับผม โอเค พอเราบวกมาแล้ว เราจะเห็นคำว่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีก่อนนะครับ สีตัวนี้พี่จะใช้ นี่ พี่จะปรับตัวนี้นะครับ ปรับอยู่ที่25นะครับผม25นะครับผม แล้วก็มันจะขึ้นรูปบวกเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้เราบวกเข้าไปเลยนะครับผม กดตัวบวกเนาะ โอเค แล้วก็กดติ๊กถูกออกมา โอเค มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับสี อันแรกปรับอยู่ที่200นะครับผม ปรับสูงสุดเลย200 อันที่2นะครับผม ปรับลดลงมานะครับ ให้เป็น 0% แล้วเราก็จะมาอันล่างสุดเลยนะครับ อันล่างสุดตัวนี้พี่จะปรับอยู่ที่ 1.180 นะครับ เนี่ย โอเค แล้วก็เราก็จะได้โทนสีละเห็นไหม ง่ายๆครับผม โทนสีง่ายๆครับ ไม่ต้องเอาอะไรมากมายนะครับผม แค่นี้ก็สวยแล้วนะ โอเค ต่อไปเรามาเริ่มสอนกระตุกเลยดีกว่านะ โอเค เราไปหา mark แรกเลยนะครับ วิดีโอตัวแรกเลยนะครับ ที่เราจะกระตุกเนาะ ให้ติ๊กไปที่วิดีโอหนึ่งครั้ง กดเอฟเฟกต์แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาครับผม แล้วเราจะไปหาคำว่าการบิดเบี้ยวตัวนี้นะครับผม โอเค ติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม จะเห็นคำว่าไทยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วกดบวกเอฟเฟกต์เข้ามาแล้วครับผม การตั้งค่ามาตรฐานนะครับ ผมกดบวกมาเลย เสร็จแล้วนะครับ พอเราเพิ่มขึ้นมา ให้เราปรับตัวแรกนะครับ ปรับอยู่ที่ 1.200 นะครับผม โอเค พอปรับเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม mark นะครับ ปุ่ม mark อยู่ไหน ปุ่ม mark อยู่นี่นะครับ ปุ่ม mark นะครับผม กด mark หนึ่งที แล้วก็ลาก กดแช่แล้วก็ลากนะครับ ลากตัว mark ตัวนี้ กดแช่นะครับ กดแช่ตรงที่เรา mark ไปนะครับ ตัวนี้นะครับ กดแช่นะครับ โอเค กดแช่ไปลากไปไว้ข้างหลังนะครับผม แล้วก็กด mark อีกหนึ่งที แล้วก็ลากไปไว้ข้างหน้านะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้เรา เลื่อนมาหาตรงกลางของตัววิดีโอนะครับผม แล้วกด mark หนึ่งทีนะครับผม แล้วก็ปรับลดลงไปให้เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือ 1.00 ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วให้เราเลื่อนไปหาช่องกลางระหว่าง mark นะครับ ช่องกลางระหว่าง mark นะครับ แล้วปรับกราฟนะครับ ปรับกราฟตรงไหน ปรับกราฟตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มุมล่างเลยนะครับผม โอเค กดเข้ามาเลย ปรับอันแรกอยู่ช่องระหว่างกลางเนาะ อันแรกเราจะใช้ อันที่3นะครับ ตรงนี้นะครับ อันที่3เนาะ โอเค ติ๊กมาเลย แล้วนี่ครับ ปรับกราฟตามนี้นะครับ พี่ปรับกราฟตามนี้นะครับ โอเค อันที่2นะครับผม จังหวะที่2ให้เราเอาอันที่2นะครับ ตรงนี้นะครับ 1 2 3 เอากดหลุดเฉยเลย โอเค นี่นะครับ อันที่2นะครับ เดี๋ยวพี่ ขึ้นให้ดูนะครับนี่ครับอันที่2โอเคแล้วก็ปรับลงมานะครับผมปรับอย่างนี้นะครับ ปรับกราฟนะครับนี่ครับ หน้าตาปรับกราฟก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับประมาณนี้ โอเคเสร็จไปเรียบร้อย1เอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็ให้เรา กดตรงที่ คำว่าไทยนะครับกดตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะย้อนกลับนะครับผมแล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์มาเลยเอฟเฟกต์ต่อไปที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ การย้ายนะครับผม เอฟเฟกต์แรกที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกต์แรกดิเอฟเฟกต์ที่2นะครับเอฟเฟกต์ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับ กดบวกขึ้นมาเลยนะฮะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปที่เอฟเฟกต์ที่เราเพิ่มมานะครับผม ตัวแรกเลยที่เราจะปรับ พี่ปรับอยู่ที่90นะครับปรับ90นะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยปรับ90นะครับ แล้วก็มาคำว่าความเร็วนะครับ ให้เราปรับเหลือ0กด mark 1ทีนะครับปุ่ม mark นะครับกด mark 1ทีแล้วก็ลาก mark ไปไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ปรับ พี่จะปรับอยู่ที่ เอาเป็น 1.50 แล้วกันนะครับผมแล้วก็ลากตัว mark ไปไว้ด้านหน้านะครับผมไม่งงนะครับลากง่ายๆนะ โอเค แล้วก็ปรับกราฟนะครับ ปรับกราฟประมาณนี้เนาะ โอเค ตัวต่อไปก็คือตัววิวัฒนาการเนี่ยนะครับผมโอเค ให้เรากด mark 1ทีนะครับผมดึงตัว mark ไปไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็กด mark อีก1ทีนะครับผม ปรับนะครับ ปรับเป็น 1.00 นะครับ โอเค 1.0 โอเค 1.00 เนาะแล้วก็ดึงตัว mark ตัวนี้นะครับไปไว้ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับด้านหลังก็คือฝั่ง ขวามือนะครับทุกคนไม่งงเนาะ โอเคแล้วก็อยู่ระหว่างกลางเนาะอยู่ระหว่างกลางของตัวคลิปนะครับ ไปที่คำว่าปรับกราฟนะครับโอเคปรับกราฟประมาณนี้ ไม่ใช่ดิประมาณนี้เนาะครับปรับกราฟ ไม่งงนะครับทุกคน นี่ครับ เราก็ลองเลื่อนดูนะครับประมาณนี้ โอเคแล้วให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับผมก็คือกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับย้อนกลับง่ายๆเลยครับนี่ครับกดตรงนี้นะครับ โอเคกดย้อนกลับออกมาแล้วก็กดเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามานะครับ แล้วไปคำว่าย้ายนะครับ ตัวเดิมนะครับผมเอฟเฟกต์ที่เราจะใช้ก็ต่อไปก็คือ เอฟเฟกต์สั่นนะครับตัวนี้นะครับ โอเคกดเพิ่มขึ้นมาเลย โอเค แล้วเราก็กดเข้าเอฟเฟกที่เราเพิ่มมาเนาะ อันแรกเลยนะครับ ปรับนะครับ 90 นะครับ 90 เหมือนกัน โอเค ส่วนความถี่นะครับ ตัวนี้ ให้เราปรับลดลงเหลือ0เลยนะครับ เหลือ0เสร็จปุ๊บ ให้เรากด mark 1ทีนะครับผม แล้วก็ดึงตัว mark ไปไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกด mark ก็ได้ครับ ต่อไปไม่ต้องกด mark ก็ได้ครับ กดปรับเลยนะครับ แล้วมันก็จะ mark ให้เราอัตโนมัติเนาะ พี่จะปรับอยู่ สัก 1.20 แล้วกันนะครับผม แล้วก็ดึงตัว mark ไปไว้ด้านหน้าเนาะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มาคำว่าขนาดนะครับผม ตัวต่อไป ก็คือลดปรับเลยนะครับ เหลือ0กด mark 1ที แล้วก็ลากตัว mark ไปไว้ด้านหลังเนาะ แล้วก็ปรับขึ้นนะครับ พี่ปรับอยู่ที่190นะครับผม แล้วก็ดึงตัว mark ตัวนี้นะครับ กดแช่ แล้วก็ดึง แล้วก็ลากไปไว้ด้านหน้าครับผม แล้วก็มาปรับกราฟนะครับ ปรับกราฟตามพี่เลยเนาะ ไหนละนี่ ปรับกราฟตามพี่เลยนะครับผม นี่มันก็จะเด้งประมาณนี้เนาะ นี่กระตุก โอเค แล้วกดย้อนกลับออกมาครับผม ตัวต่อไปเอฟเฟกที่เราจะใช้ต่อไปนะครับผม กดเพิ่มเอฟเฟกเข้ามา ไปตรงเดิมเลยครับ ที่เดิมเลยครับผม ก็คือตัวนี้นะครับ ไปที่เดิมเลยครับ ใช้เยอะหน่อยนะ เอฟเฟกต่อไปที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะครับผม ยืดแกนนะครับผม ยืดแกนนะครับ โอเค กดเพิ่มมาเลย แล้วกดเอฟเฟกที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับผม ตัวแรก เอฟเฟกตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยกด mark 1ทีนะครับผม ลากตัว mark ไปไว้ด้านหลังนะครับผม แล้วก็กด mark อีก1ที แล้วก็ปรับไปเลยนะครับ พี่ปรับอยู่ 1.50 นะครับผม แล้วก็ลากตัว mark ไปไว้ด้านหน้าครับผม ปรับกราฟนะครับ คลิปนี้ก็จะยากๆหน่อยนะครับทุกคน ไม่ยากหรอกครับทุกคน แค่ทำตามพี่ก็ทำได้แล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเค แล้วก็อันที่2นะครับผม กด mark 1ที ลากตัว mark ไปไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ปรับ ตัวนี้นะครับ ปรับอยู่ที่ เดี๋ยวพี่ขอปรับแป๊บนึงนะครับ 50 แล้วกันนะครับผม 50.00 นะครับ 50.0 นะครับ โอเค แล้วก็ลากไปไว้ด้านหน้านะครับผม แล้วก็ปรับกราฟครับ ปรับกราฟเหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่ครับ โอเค เรามาดูกัน โอเค เป็นอันว่า ได้นะครับ ได้กระตุกแล้วเนาะ โอเค ยังไม่หมดนะครับ เราก็ปรับกดเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่นะครับผม บวกอีกนะครับ แล้วก็ ไปตัวนี้นะครับ พี่วงให้ดูนะ สอนคลิปครั้งแรกมันก็จะสั่นๆหน่อยเนาะ โอเค กดขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไปคำว่า การเปิดรับแสงเนี่ยครับผมตัวนี้นะครับ กดบวกขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็ไปเอฟเฟกต์ที่เราเพิ่มมาเนาะ กด mark หนึ่งทีนะครับผมลากตัว mark ไปไว้ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ปรับสุดเลยนะครับอันแรกนะครับเอา ไปปรับอันที่2ทำไม โทษอันที่2ไม่เกี่ยวนะครับทุกคน เราไปอันแรกนะครับปรับสุดเลยแล้วก็ดึงตัว mark ตัวนี้นะครับไปไว้ด้านหน้านะ แล้วก็มาปรับกราฟนะครับ ปรับกราฟตามพี่เลย นี่ครับ เห็นไหมโอเคแล้วก็ย้อนกลับไปเอฟเฟกต์ต่อไปที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ เอฟเฟกต์ blur นะครับไปที่คำว่า blur นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับที่บอกว่าขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้นะครับผมเป็น Moto Blur นะครับ กดบวกขึ้นมาเลย แค่นี้ครับผมเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับการกระตุก ประมาณนี้ โอเคขั้นตอนต่อไปให้เราติ๊กไปที่วิดีโอนะครับผมกดเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราไปคัดลอกนะครับผมคัดลอกตรงไหนก็คือตัว3จุดตรงนี้นะครับ3จุดตรงนี้นะครับกดมาเลยแล้วก็คัดลอกเอฟเฟกต์นะครับผม เสร็จแล้วให้เรามาใส่ไอ้ตรงนี้นะครับไอ้วิดีโอที่เราตัดมานะครับผม นี่ครับตรงนี้ครับ แล้วก็กด สามเหลี่ยมตัวล่างนี่นะครับกดปุ๊บวางเอฟเฟกต์นี่ครับ กดปุ๊บวางเอฟเฟกต์ กดปุ๊บวางเอฟเฟกต์แค่นี้ครับผมเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะโอเค เรามาดูกัน โอเคเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่จะแถมนะครับ พี่จะแถมก็คือการใส่ตัวที่เขาทำเป็นละมุนนะแนวละมุนเนาะ กดบวกสีเขียวมาเลยนะครับผมแล้วก็กดบวกไอ้รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดบวกเข้ามาเลย ต่อไปให้เราขยายตัวนี้นะครับขยายตัวรูปสี่เหลี่ยมนะครับขยายให้มันอุ้ยของพี่กระตุกว่ะ นี่ครับขยายให้เต็มจอเลยนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับไปหาจุดมาครั้งแรกนะครับผมนี่ครับไปหาตรงนี้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตัวที่เราเพิ่มมานะครับ ติ๊กหนึ่งครั้ง นี่ครับผมแล้วเราจะเจอตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ให้เรากดมาเลยหนึ่งทีนี่ครับมันก็จะยืดมาให้เราสุดตัว mark แรกเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กไป ที่เราเพิ่มมานะครับตัวนี้นะครับ ติ๊กหนึ่งครั้งกดเอฟเฟกต์ครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาครับเอฟเฟกต์ต่อไปที่เราจะใช้ก็คือคำว่าอื่นๆนะครับอยู่ล่างสุดเลย ติ๊กเข้ามาและเราจะใช้ คำว่าคัดลอก พื้นหลังนี่ครับตัวนี้ครับเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ กดเพิ่มมาเลย โอเคต่อไปกดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับผมแล้วก็คำว่าเบลอนะครับผม แล้วก็เราที่เอฟเฟกต์ที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้เนาะ โอเค กดเพิ่มมาเลย นี่ครับผมโอเคแล้วก็ย้อนกลับมาครับผม โอเค แล้วก็มาติ๊กเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เราเพิ่มมาก็คือเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ แล้วมาลองมากดตรงนี้นะครับ นี่ครับผม กดไปเลย โอเค แล้วก็ลองเลื่อนหาคำว่าความคมชัดนะครับ ความคมชัดตรงนี้นะครับ กดติ๊กไปเลย แล้วเราก็จะใช้คำว่าแสงแข็งนะครับ ตัวนี้นะครับ แสงแข็งเนาะ ไม่งงนะครับ แสงแข็งตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ตัวคลิปก็จะสวยขึ้น ประมาณนี้ โอเค คลิปสอนก็มีแค่นี้ครับผม กระตุกก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผม กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝาก YouTube ช่องใหม่พี่ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย